Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
วันนี้มีเกร็ดสนุกๆนะฮะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของธงชาติไม่พูดธงชาติไทยนะ
อา ค่ะ
บางคนก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหคือของสูงเป็นอย่างมากนะฮะ
อา
แต่วันนี้ที่จะคุยเนี่ยจะคุยเรื่องเกร็ดของธงชาติของสหรัฐ
อาซึ่งเป็น
นะฮะพี่เบิ้ม
แหมเป็นธงชาติที่จะว่าจริงๆเนี่ยเรารู้จักดีกว่าธงชาติไทยอีกนะเพราะว่าเราดูหนังฮอลลีวูดเยอะไง
แล้วเราก็
แล้วก็คุ้นเคยกับธงชาติสหรัฐมากแล้วก็ธง
ไม่ เสื้อผ้าหรือ
ดาว อา
โทษนะแม้แต่รองเท้าแตะบางทีเราก็ยังเป็นธงชาติสหรัฐ
อา ใช่ ถูกถูกต้องเคสโทรศัพท์มือถือกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นลายธงชาติสหรัฐ
เราก็ ไม่รู้สึกอะไร แต่ไม่ได้นะถ้าธงชาติไทยเรามาทำอย่างนั้น
ไม่ได้
ดราม่าขึ้นมาทันทีนะฮะทีนี้ธงชาติสหรัฐที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ๆๆ ค่ะ
มันเป็นเวอร์ชั่นที่ใช้กันมาเนี่ย50กว่าปีแล้วนะคือที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชั่น
อืม ค่ะ
มาโดยตลอดนะฮะนับตั้งแต่ปี
ใช่ๆ
1777 ที่เขาเริ่ม
อา
นะครับ
ถูกต้อง
เวอร์ชันแรกเนี่ยมี13ดาว
อา
13ดวงนะแล้วก็มีแถบเนี่ย13
ค่ะ
10เขาเรียก13แถบ
ก็ต้องเล่าก่อนที่มาใช่ไหมคุณน้ำมนต์ว่าไอ้ทำไมต้องเป็นเลข13เราก็ยังจะทราบว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือเดิมทีเนี่ย
ใช่ไหมครับ อ่า
พื้นที่ตรงนั้นนะเขาจะเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมี13รัฐ
อืม
แล้วตอนนี้คือเหมือนเขารวมตัวกันประกาศเอกราชจากสหราชอาณาจักรขึ้นมาสถาปนาประเทศตัวเองขึ้นมาใช่ไหมคะ
อา ครับ
ในปี1776
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเลข13มันเลยสำคัญไง
อืม
ตัวเลข13ก็คือเป็นตัวแทนของรัฐทั้ง13รัฐนั่นแหละ
13รัฐส่วนแถบ 13แถบก็เป็นตัวแทนของเขาเรียกว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไร อาณานิคม
อา
จะใช้คำว่าอย่างนั้นได้ใช่ไหม
ใช่ๆๆ
แล้วก็ความหมายคือเขามี3สีเหมือนกัน
ค่ะ อา
คือมีแดงขาวแล้วก็น้ำเงินเหมือนกัน
ค่ะใช่ๆๆ
นะฮะ แดงของเขาเนี่ยความหมายเขาหมายถึงความแข็งแกร่งความกล้าหาญ
อืม
ส่วนสีขาวในธงของเขาเนี่ยเขาหมายถึงความบริสุทธิ์ความไร้มลทิน
ค่ะ
ส่วนสีน้ำเงินเขาหมายถึงความยุติธรรม
อา
อันนี้คือความหมายที่อยู่ในธงของเขานะฮะ
ค่ะไม่เหมือนเราเนาะไม่เหมือนเราค่ะ
ทีนี้ ไม่เหมือนเรานะคือการตีความต่างกัน
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเวอร์ชั่นที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยซ่งใช้มายาวนาน50
อืมึ
ปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นเวอร์ชั่นที่ออกแบบโดยเด็กนักเรียนอายุ17 ปีในตอนนั้น
อ๋อแต่ก่อนจะไปถึงนั้นจะเล่านิดหนึ่งคุณน้ำมนต์ว่าคือจริงๆพื้นนะเขาบอกว่าที่มามันมีนะว่ามันทำไมมันคือสำคัญเลยธงชาติสหรัฐที่เราจะจำได้คือดาวเนาะ
ครับ ครับ
ดาวก็คือเดี๋ยวคุณน้ำมนต์อาจจะเล่าว่าที่มายังไงแต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าธงชาติสหรัฐเนี่ยยุคก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นแบบปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาบอกว่าธงแรกๆเขาเรียกว่า
อา
Grand Union Flag
อืม
มันก็เหมือนเป็นช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกาค่ะ
ครับ
ลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเขาก็แปลความว่ามันคล้ายๆกับธงของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ
อืมอืม
ในยุคนู้นอย่างที่เรารู้มันเป็นการละมันเป็นการขยายอิทธิพลมาแล้วก็เจอโลกใหม่ใช่ไหมคะแต่บางทฤษฎีเขาก็บอกว่า
ครับ
มันมาจากตราอาร์มประจำตระกูลวอชิงตันของจอร์จวอชิงตันแต่บางคนก็ไม่เชื่อนะเพราะว่า
อืม อืม อืมอืม
คือเหมือนมันจะมีตราประจำตระกูลนะคนสมัยก่อนขุนนางโบราณค่ะ
อืม
ก็จะมีแถบอะไรคาดกันแบบเป็นแถบแนวนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกมันเป็นที่มาแรกๆที่ทำให้แบบคิดค้นว่าธงมันจะต้องเป็นหน้าตาประมาณอย่างเงี้ยแต่เวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ยที่มาอย่างไงคุณน้ำมนต์
อื มๆๆ ก็ปี 1958 ตอนนั้นเนี่ยสหรัฐมีรัฐอยู่
ค่ะ
48 รัฐ
อืม
นะฮะแล้วอย่างที่บอกว่าแต่ละรัฐก็จะแทน อยู่ในธงคือเป็นดาว1ดวง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ย มีดาวอยู่ 48 ดวง
อา ค่ะ
นะฮะ13 แถบเหมือนกันใช่ไหมแต่ปี
อืม
1958 มันเริ่มมีข่าวลือว่าอุ๊ย
อาจะมี
เรากำลังจะมีรัฐที่
รัฐเพิ่มใช่ไหมคะ
49 รัฐ 50 นะ
ค่ะ
49 ก็คือ阿拉สกามีฮาวายเข้ามาอีกเป็น 50 นะฮะมันก็เป็นกระแสข่าวแบบ
ค่ะ อา
คนอเมริกันก็พูดกันต่อๆไปเอ้ยเดี๋ยวเราจะมีรัฐเพิ่มแล้วนะ
ค่ะ อา
ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่รัฐโอไฮโอนะครับเด็กนักเรียนวัย
ค่ะ
17 นะฮะชื่อโรเบิร์ตจีบ๊อบเฮฟนะครับ
อา
ก็ได้ยินข่าวนี้นะครับ
ค่ะ
ในวิชาประวัติศาสตร์คุณครูก็มีการพูดถึงกัน
อ้อ ก็เหมือนสมัยเราเรียนหนังสือเนาะอา
นะครับ คุณครูชื่อสแตนลีย์แพรตก็ให้การบ้านกับเด็กๆนะฮะให้ไปออกแบบ ผลงานชิ้นหนึ่งออกมา
อา
นะครับนั่นก็คือธงชาติสหรัฐ
อ๋อ
นะแต่ละคนก็ไปออกแบบกันมาทีนี้
ค่ะ
นายโรเบิร์ตเนี่ยนะฮะวัยรุ่นโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปออกแบบธงชาติสหรัฐที่อิงกับแบบเดิม
ค่ะ
แต่เปลี่ยนมาเป็นดาวเป็น50ดวงจากแต่เดิม 48ซึ่งจริงๆมันคือไอเดียมันก็ <laughs> แต่เขาบอกคือการออกแบบมันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าพอมัน 48
อ๋อ อืม มันต้องธรรมด๊าธรรมดาเนาะ เพื่อจะให้มันอยู่ในกรอบได้ครบเนี่ยมันจะเรียงแบบไหนเออ
แล้วอยู่ในกรอบแล้วครบ จะเรียงยังไงให้มันสวยงามให้มันแบบเหลื่อมกันหรือมันต้องตรงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ๆๆ ถูกๆอย่าคิดว่าง่ายเห็นไหมเห็นแค่นั้นอย่าคิดว่ามันจะสามารถเอา50ดวงไปยัดไว้ตรงนั้นแล้วสวยอะถูกไหม
แล้ววิธีการที่หนุ่มน้อย
ค่ะ
โรเบิร์ตบ๊อบเนี่ยเขาออกแบบเนี่ยก็คือตอนนี้เขาทำการบ้านใช่ไหมพอเขากลับไปบ้านเขาไปเอาธงเวอร์ชันเดิมที่มันมี48 ดาวนะครับเอามาทดลอง
อา ค่ะ อา วาง
วางเพิ่มอีกดาวไปอีก2ดวงยังไงดีนะฮะเขาบอกว่าใช้เวลาคิดกว่า12ชั่วโมงนะคือเห็นง่ายๆอย่างนั้นนะแต่คิดว่าคงแบบคิดไปคิดมาแหละดีไซน์นู่นนี่เอ้ยอันนี้ไม่ชอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดก็ออกมาได้เป็นแบบ50ดวงในแบบที่เขาดีไซน์นะครับแล้วก็เขาดีไซน์คือมันจะมีดาว6ดวงอยู่5แถว
ค่ะ เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา
นะฮะแล้วก็ สลับกับแถวที่มีดาว5ดวง
อ
อยู่4แถว
ืมโอเค
พอรวมแล้วมันก็จะ50พอดีแล้ว ในแง่ของการดีไซน์มันก็ดูสมดุลน่ะ
ใช่ๆคือมันก็จะอยู่แบบว่าระหว่างกลางไม่ได้ตรงๆดูแล้วไม่สวยงามใช่ไหมคะอา
มันก็ดู ครับ เขาทำเสร็จเขาก็เอาส่งการบ้านนะกลับให้คุณครูแพรต
คุณครูไง ได้เกรด4เลยไหมคุณน้ำมนต์ <chuckles>
<chuckles> ครูอะไร ครูบอกง่ายไปไหมเธอ ครูก็ไม่ชอบครูรู้สึกว่ามันง่ายไป
อ้าวเหรอ ค่ะ
ก็เลยให้ B ลบคะแนน B ลบ B ลบเนี่ยประมาณ
ให้มีลบโอ้
2.7 นะเกรด 2.7 แค่นั้นเอง
โอ้ ไม่ได้ 4ใช่ไหมโอ้โฮแย่เลย
แล้วคือครูก็ให้เหตุผลบอกว่าทำไมใส่ดาวมากเกินไป
อา
เนี่ยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีทั้งหมดกี่รัฐ ซึ่ง
อะฮะ
เอาจริงนะผมก็ทำแม่งทำแม่งกับครู
แปลว่าน้องเขาแบบว่าเด็กเขาแบบว่าศึกษาหรือตามข่าวมากกว่าหรือเปล่าหรือเขามีความคาดหวังแน่ๆว่ามันจะต้องมาอีก2รัฐไง
ก็
ครูไม่เชื่อเหรอ
ใช่ไงแต่ไม่แต่ครูก็ต้องรู้สิว่ามันจะต้องมาแต่ครูคงจะแบบหรือว่าครูอาจจะเบื่อธงเดิม
<chuckles> อา
ครูก็เลยคิดว่าคงจะ
เป็นไปได้
คิดว่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆออกมาจากเด็กไงใช่ไหมฮะก็เลย
ใช่ๆๆๆอาๆ
ไม่ happy ไม่ชอบนะฮะ
ค่ะอา
แล้วก็บอกว่าอ่ะ บ๊อบก็ไม่พอใจไงโอ้โหครูให้ผมแค่ B ลบเองเหรอ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช้เวลา12ชั่วโมงนะการบ้านชิ้นเนี้ย
อาๆๆใช่ๆ
ครูก็บอกเอางี้เดี๋ยวเปลี่ยนเกรดให้ก็ได้
เหรอ
นะถ้า
มีท่าด้วยเหรอคะ
เธอสามารถทำให้รัฐบาลสหรัฐนะเอาธงชาติเวอร์ชั่นที่เธอดีไซน์เนี่ยเอาไปใช้งานได้จริง
ไม่จริงมั้ยครูจะพูดอย่างนั้นมันจะเป็นไปได้ไงคุณน้ำมนต์ก็เด็กนักเรียนมัธยม
ครูก็คงแบบ ตามสไตล์เด็กเอ้ยตามสไตล์ครูก็ต้องพูดไปแบบ
อ้าวเหรอพูดไปอย่างงั้น
พูดไปอย่างนั้น
หรือไม่ได้พูดจริงก็ไม่รู้เรื่องนี้จริงไหมอะ
อันนี้จริงนะ
จริงเหรอ
ใน
อ๋อเหรออาๆๆ
บ๊อบเขาก็เลย แหมเขาคงแบบเหมือนกัดฟันกรอดกรอดเนอะโกรธบอก
<chuckles>
ท้าใช่ไหม
ค่ะ
ท้าใช่ไหมเขาบอกโอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ครูได้เห็นนะฮะวิธีก็คือว่าเขาไงรู้ไหมฮะ
อา ค่ะ
เขาส่งจดหมายไปที่รัฐบาลสหรัฐแล้วก็โทรไปกำชับด้วยซ้ำไป
อา อ๋อก็คือส่งแบบที่เขาออกแบบไปเนี่ยนะคะอา
นะฮะ โทรไปกำชับด้วยเนี่ยผมส่งจดหมายไปนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ช่วยเอาธงที่ผมดีไซน์เนี่ยไปให้ประธานาธิบดีดูหน่อย
ค่ะ
นะครับ จำเนียนการผ่านไปอีก2ปี เรียนจบยังไม่รู้2ปีเนี่ย
2 ปี เออ2ปีนะ
น่าจะเรียนจบแล้วมั้ง
น่าจะพ้นชั้นนี้ไปแล้วนะอ๋อ
ปี 1960 ไอ้ข่าวลือที่ลือกันมาตลอด
ค่ะ
2-3 ปีนั้นเนี่ยนะฮะว่า阿拉สกากับฮาวายเนี่ยจะเป็นรัฐใหม่ของสหรัฐ กลายเป็นความจริงขึ้นมาจริงๆนะครับแล้ววันหนึ่งบ๊อบนะตอนนั้นก็มีโทรศัพท์ดังมาที่บ้านเขากริ๊งกริ๊งเขาก็ไปรับนะครับ
อา ค่ะ อา
ปลายสาย
ค่ะ
นะฮะทำให้บ๊อบเนี่ยแทบจะ ตกเก้าอี้ไม่รู้ตกเก้าอี้เปล่า
<chuckles>
<laughs> อาจจะไม่ได้นั่งเก้าอี้อยู่ก็ได้อาจจะล้มก็ได้ล้มทั้งยืนคือช็อกอ่ะเพราะว่าปลายสายที่โทรมาหาเขาเลยเนี่ยคือประธานาธิบดี
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไอเซนฮาวของสหรัฐโทรมาเองเลย
แปลว่าเขาให้เกียรติมากใช่ไหมคะ
แล้วบอกว่า you ธงชาติของ you นะ
อา
เป็นต้นแบบของธงชาติสหรัฐแบบใหม่ที่เราจะเอามาใช้ เพราะตอนนี้เรามี50รัฐแล้วเราก็จะใช้ธงชาติที่
อืม ค่ะ
you ดีไซน์นี่แหละนะฮะในที่สุดก็ได้รับเลือกจริงๆแล้ววันที่4กรกฎาคมปี1960นะฮะประธานาธิบดีไอเซนฮาวก็เชิญให้บ๊อบเนี่ยไปเข้าร่วมพิธีเลยเพราะเขามีพิธีในการแบบว่า
อา ค่ะ อืม เปลี่ยนธงใหม่ใช่ไหมโอเค
เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะฮะ
อ๋อโอ้โฮ
ก็เป็นวันชาติของสหรัฐด้วย
อย่างงี้คุณครูจะเปลี่ยนเกรดให้ไหมเนี่ยจบไปแล้ว2 ปีอะ
ครูไม่รู้เรื่องไหมคือตอนนั้นครูไม่รู้เรื่องไหมแต่ว่าบ๊อบเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ติดต่อไปหาครู
จริงๆเหรอคะโอ้น้องเขาน่ารักเนาะ
<laughs> บอกครูครับเนี่ยที่ครูท้าเนี่ยมันเนี่ยเป็นจริงแล้วครูอ่านข่าวไหมดูข่าวไหมครูก็เลยบอก
<chuckles> ค่ะ อาๆ
เอออ่ะยอมแพ้แล้วอ่ะเปลี่ยนเกรดให้ก็ได้
<chuckles>
B ลบให้เป็น
ค่ะ
A เลย
อ้าวมันจบไปแล้วทำไง <laughs> ค่ะ
แต่ตอนนั้นมันจบไปแล้วไงก็คงแบบเป็น symbol เป็นสัญลักษณ์ไปนั่นแหละนะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ณตอนนั้นก็เลยมี
เขาคงประทับใจมากเนาะคุณบ๊อบ
ใช่
อืม
ก็เลยได้ธงมานะฮะแต่
ค่ะ
คุณบ๊อบเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะเมื่อปี 2009 ตอนอายุที่
อะฮะ
67 แต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็ยังออกแบบเตรียมเอาไว้เผื่อนะ
ค่ะ อา
ว่าถ้ามันมี 51 state อะ51 รัฐขึ้นมา
จะวางยังไงเนาะ
เพราะฉะนั้นดาว 51 ดวงเนี่ยจะต้องวางยังไง
ค่ะ อา
นะฮะ เขาก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยซึ่งมันก็เป็นไปได้นะว่าเดี๋ยวจะมีรัฐที่
ค่ะ
51 ซึ่งตอนนี้ ก็ ที่มีเป็นไปได้สูงน่าจะเป็นวอชิงตันดีซีวอชิงตันดีซีปัจจุบันมันยังไม่ได้เป็นรัฐนะฮะมันเป็น
ค่ะ ใช่ๆๆอาถู
เขาเรียกว่าเป็น district นะฮะเป็น DC อาจจะเป็นรัฐได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเปอร์โตริโกก็ได้
กๆใช่ อา
นะฮะ คือไอ้51 ดาวเขาก็ดีไซน์ก็คือเปลี่ยนแถวเปลี่ยนอะไรนั่นแหละเปลี่ยนจำนวนดวงในแต่ละแถวนั่นเอง
ค่ะ อา
นะฮะ ทีนี้มันยังมีเกร็ดอีกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ธงชาติสหรัฐเนี่ยอย่างที่เราพูดไปตอนต้นรายการนะถ้าเป็นเมืองไทยนี่เราไม่ได้นะไปทำอะไรนี่มันดราม่ามาก
ไม่ได้ๆใช่
แต่ธงชาติสหรัฐเนี่ยสมมติถ้าบอกว่า ธงผืนไหนที่มันพังมันผุมันขาด
อืม ค่ะ
<coughs> มันเลอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขา ให้ทำลายได้ด้วยการเผา
อา
นะฮะ
อ๋อเขาเผาธงได้เหรอคะ
เผาธงได้ไม่ผิดกฎหมายแต่คือเขาแค่บอกว่าก็ขอให้เผาด้วยความเคารพนะด้วยการให้เกียรตินะซึ่งส่วนใหญ่ในทางทฤษฎีคือไม่เป็นไรใช่ไหมทำได้แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยคนอเมริกันถ้าเวลาจะเผาธงส่วนใหญ่เขาจะเผากันในวันชาติ
อ๋อ อะฮะๆ ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
คือวันที่ 4 กรกฎาคมหรือไม่ก็วัน
ค่ะ
Memorial Day วัน Memorial Day ก็คือวันที่รำลึกถึงทหารที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็จะทำกันแบบนั้น
อ๋อ ก็เหมือนกับว่ามีเหมือนเป็นพิธีการหน่อยหนึ่งจะได้รู้สึกว่าไม่ได้มาเผาเล่นๆเผาทิ้งใช่ไหม
แล้วผมว่าในบรรดาธงชาติของ หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยสำหรับคนไทยเราเนี่ย
อือฮึ
น่าจะธงชาติสหรัฐธงชาติอังกฤษและก็ธงชาติญี่ปุ่น
ธงชาติ ใช่ อาญี่ปุ่นจำง่าย
ที่เราจะเอามาเล่นอะไรกันเยอะ
ใช่
เพราะว่ามันหนึ่งจำได้ง่ายด้วย
สีสวยด้วยไหม
และ สีสวย
สวยๆลายสวยดาวแล้วดาวมันก็มีเอกลักษณ์ไงดาวของในธงชาติสหรัฐอะเวลามันมาอยู่บนลายแล้วมันก็สวยนะ
หรือของ อังกฤษเองอะไรเงี้ยคือเราก็มาทำกันลายกระเป๋าลายนู่นนี่นั่นแบบลายรองเท้าอะไรก็ยังมีเราก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วเจ้าของเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อา ใช่ๆๆอา ถูกๆใช่ๆ
นะฮะ ธงชาติสหรัฐเนี่ยไม่ได้โบกสะบัดอยู่แค่บนโลกเท่านั้นอย่างที่เรารู้
อืมถูกค่ะใช่ๆต้องแข่งกันไงใครจะเป็นคนไปปักธงยังอยู่ไหมอะ
อยู่บนดวงจันทร์ ธง ที่ คือนีลอาร์มสตรองขึ้นไปปักตอนนั้น
ใช่ๆ
อพอลโล 11 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ๆๆ
ขึ้นไปปักธงแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครแบบ ส่งคนไปเช็คอะแต่คือเขาบอกว่า มันตั้งกี่ปีมาแล้วอะ
อา
เออคือมันน่าจะเสื่อมแต่
แต่ในโดยสภาวะบนนั้นมันไม่น่าเสื่อมไหม
น่าจะยัง อุ้ยไม่สิมันมีรังสี UV
อ๋อใช่ๆๆ
มันมีรังสี UV มันมีสารเคมีอะไรไม่รู้เขาบอกว่าตัวธงอาจจะยังไม่ได้น่าจะยังไม่ผ้าอาจจะยังไม่ขาดแต่ว่าถ้าสีเนี่ยอาจจะจางห
อา อะฮะ เปลี่ยน แปลง <chuckles>
รือไม่มันอาจจะหลุดจากเสาแล้วหรือว่าเสาตกลงมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
อืม
คือก็มีคนไปถามว่าแล้วทำไมแบบไม่ส่องกล้องโทรทัศน์ไปดูเขาบอกว่า
อาใช่ๆ
มันไม่เห็นมันไกลมาก
อือฮึ
มันจะมีแค่เป็นภาพจากดาวเทียมที่เวลาวงโคจรผ่านเนี่ยมันไปจับภาพได้นะตำแหน่งนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นแค่เป็นจุด
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
เป็น shadow อ่ะเป็นเงาของจุดที่บริเวณที่ธงปักอยู่เพราะนั้นไม่เห็นไอ้ตัวธงจริงๆว่าสีสันมันเปลี่ยนไปยังไงไหมธงมันหลุดออกมาจากเสาหรือยังไม่รู้แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ผืนเดียวนะบนดวงจันทร์ธงชาติสหรัฐ
อะฮะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าอพอลโลขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เนี่ย
ใช่ๆๆหมายถึงว่าไป 1ครั้งก็จะปัก1 ครั้งอา
อีก 5ครั้งหลังจาก นีลอาร์มสตรอง หนึ่งครั้งเพราะนั้นมันจะมีธงสหรัฐอยู่บนดวงจันทร์6ผืน
6ผืนอา
ครับ
ค่ะ
ส่วนชาติอื่นๆก็ยังไม่ได้ส่งคนไปไงก็แค่ส่งยานไป
ไม่หรอกเจี๊ยบว่าส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่าต้องบอกว่าตัวของฮอลลีวูดเนี่ยมันมีผลมากกับคนทั่วโลกอะคุณน้ำมนต์คือมันถูกผลิตและทำซ้ำบ่อยๆอะ
อืม อืม
คือทุกคนเนี่ยเจี๊ยบว่าเชื่อว่าทั่วโลกนี่ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับธงชาติสหรัฐอเมริกาเนาะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าแล้วบางทีมันสื่อออกมาให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสหรัฐผ่านสื่อพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนที่จะแบบว่าทั่วโลกรู้สึกแบบ
อืม
กลายเป็นแบบว่า เจี๊ยบว่าดีไม่ดีจดจำได้มากกว่าธงชาติตัวเองอีก
ก็ในบางประเทศนะอ้าวจริงๆจริงๆ
ในบางประเทศเพราะบางที มันเหมือนหน้าตาแต่ละประเทศบางธงมันเหมือนกัน
อืม
ถูกไหมคะแต่ธงชาติสหรัฐเนี่ยเราเห็นบ่อยมากไง
บอกตรงนะเวลาผมดูกีฬาพวกถ่ายทอดพวกเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกอะไรเงี้ย
อา นี่มันก็จะเด่นน่ะเราก็จะรู้อะ
แล้วบางทีขึ้นเออไม่แล้วบางทีขึ้นมาแต่ธงอย่างเดียวเนี่ยคือเราจะหงุดหงิดมากอะเราจำไม่ได้ว่าไอ้นี่มันคือธงประเทศอะไร
ค่ะ เนี่ยถ้าเราจำได้จริงๆนะเราจะมีจำได้สหรัฐอเมริกาเนาะอังกฤษจีน ญี่ปุ่นที่เราจะจำได้ธงชาติไทยบ้านเราเราต้องจำได้เนาะอันเนี้ยคือจะเป็นธงชาติที่รู้สึกว่าแบบจำแม่นเลย
อา อาๆ อา
เออแล้วรู้ว่าทันทีแต่ประเทศอื่นบางทีมันสลับแถบสลับ
แต่ถ้าแบบพวก
นิดหน่อยอะ
ผู้ชายดูบอลน่ะอันเนี้ยจะรู้
อา ดูบอลก็จะไหล
บราซิลเดี๋ยวรู้สเปนธงยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบอย่างคนโดยทั่วไปเอาจริงๆนะบางทีคือธงชาติแบบ
อาๆๆใช่ๆๆ
เพื่อนบ้านอะ
อาเพื่อนบ้าน
พม่ามาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยเอาจริงๆนะบางทียังแบบจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้เหมือนกัน จำไม่ได้เหมือนกันถูกจริงๆไม่ต้องหรอกวันนี้ก็จำไม่ได้ธงชาติพม่าหน้าตาเป็นยังไงอาจำไม่ได้จริงๆ
<chuckles> แต่ตอนหลังมาเนี่ยที่จะจำได้คือธงชาติยูเครนพอเราอยู่ในข่าวปุ๊บอันเนี้ยที่เราจะจำเพราะว่าสีมันสดด้วย
<laughs> ใช่ๆๆคือถ้ามันมี กับไอ้ธงบรรดาธงชาติที่อย่างที่บอกคุณน้ำมนต์บอกว่าถ้าเกิดคนดูบอลบ่อยๆเนาะดูกีฬาบ่อยๆอาจจะจำได้
อืมๆ ครับ
แต่ก็จะเป็นพวกมหาอำนาจทางกีฬาส่วนประเทศที่มันไม่ติดอะมันใครจะจำได้อะ
อืมๆ อืม
ยิ่งประเทศแถบแอฟริกาจะรู้สึกว่าสีมันอะ เขียวๆเหลืองๆซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็แบบมันเลยจะจำไม่ค่อยได้นึกออกเปล่าว่ามันเป็นประเทศไหนเป็นประเทศไหนอะไรเงี้ยอา
อืม <chuckles> ใช่ๆครับ